วันนี้ท่านยมออกไปทำงานแล้ว ตอนนี้ออกมาเดินคนเดียว ตอนนี้มาอยู่ในโบสถ์หลวงของในออสโลนะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ใน เมืองหลวง ของนอร์เวย์ ข้างหลังนี่ก็เป็น ที่เขาโรงงานเป่าแก้วอะ ที่เขาทำเป็นศิลปะเป็นอาร์ตของเขาอะ ลองเข้าไปดูซิว่าเขาจะให้ดูป่ะ รู้สึกว่าออสโล ช่วงนี้จะ แบบสร้างก่อสร้างเยอะแยะมากมายเลยนะ ตอนมาคราวที่แล้วตอนที่เรามาช่วงก่อนคริสต์มาสนะ มันก็ ยังไม่สร้างถึงขนาดนี้นะ แบบถนนก็แคบมากเลยเราจะเดินจะขับรถอะไรก็ลำบาก มาก แล้วมาถึงตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะ อันนี้ไม่รู้นะว่าใช่สภาหรือเปล่า <laughs> พูดผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ ตรงนี้เป็นจุดนักท่องเที่ยวเมื่อกี้ไปเดินตรงถนนตรงกลางใจกลางเมือง คนตอนนี้เยอะมากเลยแน่นเลย ตอนนี้เราออกมาเดินตรงนี้ดีกว่า คนไม่ค่อยเยอะ เดินเที่ยวคนเดียวนี่ต้องเดินใกล้ๆแถวโรงแรม ไม่เดินไกลมาก <laughs> กลัวหลงไม่ใช่อะไร ทุกคนตอนนี้ก็เข้ามา ที่ข้างในแล้วที่นี่เขาเรียกว่า Rådhuset ไม่รู้ภาษาไทยเขาแปลว่าอะไรนะ ต้องผ่านไอ้ control ด้วยนะ ต้องเอาของออกหมดเลยเหมือนเขาเป็นเอ็กซเรย์อะไรพวกนั้นนะเหมือนกับ airport เลยเนี่ยนะตอนนี้ก็เข้ามาในนี้แล้ว Rådhuset ใหญ่มากเลยทุกคนนะพื้นที่ตรงนี้ว่างๆเนี่ยเหมือนกับเป็น ballroom เลยเคยเห็นมาที่ในหนังที่เขาเต้นเต้นรำกันอ่ะ ที่เป็นคู่ๆแบบสมัยก่อนอ่ะ อย่างเงี้ยเหมือนเลย <laughs> ไม่รู้เขาใช้กัน เอาไปใช้แบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไป เดินขึ้นกันไป มันเข้าไปข้างในได้ด้วยนะ ได้เปล่า ออกก็ห้ามเข้า ห้องที่เข้าไปดูเมื่อกี้เหมือนกับเป็นการห้องประชุมที่เขาแบบว่า มีการตัดสินอะไรพวกเนี้ยตัดสินลงโทษอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ย คล้ายๆกับเป็นศาลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคล้ายๆก็ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าเดาเอาโชคดีนะที่วันนี้เป็นวันธรรมดาถ้าเป็น วันหยุดอะไรพวกนี้นะคนคงจะเยอะมาก ตรงนี้เป็นที่เก็บของที่ ของขวัญระหว่างชาติ แต่จากต่างประเทศนะนี่ของญี่ปุ่นได้ไหม ญี่ปุ่น นี่เอธิโอเปีย อินเดีย ปักกิ่ง อันนี้จาก เกาหลี นี่ของไทย เรือหงส์จากของไทยเห็นไหม Gåva från Kungen of Thailand นี่ก็เป็นของขวัญ ตอนที่ ระหว่างประเทศนะตอนที่เขามาเยี่ยมกันหรือก็ไม่รู้นะ รูปภาพที่เราเห็นที่เขาวาดกันเนี่ยในโรดฮูเซตเนี่ยนะเหมือนกับการบอกเล่าชีวิตของประชาชนใน นอร์เวย์สมัยก่อน คิดว่าอย่างนั้นที่เห็นนี่เห็นไหมเหมือนกับเขา อดอยากหรือยังไง ตรงนี้เป็นคำอธิบายภาษาอังกฤษ ไปแปลเองแล้วกันนะทุกคน <laughs> ขี้เกียจแปล ตรงนี้ดูเหมือนกับเป็นห้องประชุมหรือเป็นคน เหมือนกับข้างในนี้เหมือนกับเป็นศาลอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้เหมือนบัลลังก์ศาลและข้างหลังตรงนี้เหมือนคนฟัง แล้วเขาก็จะมีที่โหวตอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้เป็นผ้าพรมนะที่เขาทอออกมา อันนี้หลายร้อยปีนะทุกคน โอ้ห้องนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย โอ้ข้างในนี้สวยนะแต่มันมืด เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนอยู่ในป่าสนในประเทศนอร์เวย์เนี่ยหรือเนี่ยคล้ายๆกันเลยเห็นไหม มันเหมือนกับอยู่ป่าสน เห็นไหม เขาอยู่ป่าสนอยู่อันนี้เพิ่งสังเกตได้ว่าไอ้รูปวาดต่างๆที่เขาวาดไว้ในแต่ละห้องที่เราเดินผ่านมาเนี่ยมันเป็นการ เล่า เกี่ยวกับชีวิตของคนต่างๆในประเทศนอร์เวย์นะอย่างข้างหลังนี่ที่เราเห็นเนี่ยเหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไรคนที่อยู่ในชนบทใช่ไหมต้องเลี้ยงวัวอะไรพวกนี้ เห็นปะฝั่งนี้ก็เป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งเหมือนกับชีวิตคนอยู่ในเมืองอยู่อพาร์ตเมนต์ เห็นไหมข้างหลังตรงนู้นมีคน ร้านขายของมีอะไรต่างๆซึ่งแตกต่างไปกับชีวิตทางฝั่งนี้มากเลย ในห้องนี้รู้สึกว่ามันจะสว่างหน่อย โอ้ โหห้องนี้สว่างมากทุกคน ข้างหลังนี่เขามีคำอธิบายให้เกี่ยวกับว่าแต่ละห้องแต่ละห้องแต่เราขี้เกียจอ่านขี้เกียจแปลด้วย แค่นี้ก็พอ ห้ามนั่ง ห้องนี้เป็นห้องที่ยาวมากเลยนะ รู้สึกว่าจะยาวแบบว่า ไปทางตั้งแต่ หน้าบ้านถึงหลังบ้านนะประเภทนั้นนะถ้าจะอธิบายง่ายๆนะแล้วตรงนู้นฝั่งนู้น เห็นไหมเป็นเรือเป็น ออสโลฟยอร์ด ที่เราเดินผ่านเมื่อวานนี้ไปต่อ ฝั่งตรงนู้นก็เป็นตึกที่เขาทำงานกันมองไปเห็นคนทำงานกัน มันเดินรอบไม่ได้ทุกคนเขากั้นเอาไว้เดี๋ยวต้องเดินกลับไปทางนู้นแล้วก็ เดินลงที่เดิมทางเดิมเขาไม่ให้เดินรอบความจริงศิลปะที่นี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะมันอาจจะไม่สวยอลังการเหมือนเมืองไทยแต่ว่ามันก็สวยไปแบบว่า แบบไม่ง่ายอะนะ ศิลปะมันแล้วก็แล้วแต่ชาตินะ ได้เวลาไปเข้าห้องน้ำแล้วทุกคน การเข้ามาในโรดฮิวเสร็จนี่ก็ไม่ต้อง เสียค่าผ่านประตูนะ แต่ว่าจะต้อง ผ่านการตรวจ เอ็กซเรย์ พวกของพวกเนี้ยพวกเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรพวกเนี้ยเหมือนกับการเช็คอิน airport น่ะ เดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินกลับ ตรงนี้ก็เป็นรูปวาดที่เล่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนในนอร์เวย์นะ ตรงนี้เขาก็มีการเดินขบวนอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้เห็นไหม เดินขบวน ตรงนั้นก็เป็น คนโดนจับ <laughs> เห็นปะโดนจับมีทหารขี่ม้า มีคนแก่คนจน อุ๊ย เขาให้คนออกก็เหรอ อ๋อ คนเข้ามาประชุมกันตรงนี้ ที่เขาจองห้องไว้ข้างบนตรงนี้ไง เขาเข้ามากันแล้ว เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเราก็ไปหากาแฟกินต่อ ไม่ว่าไปที่ไหนเราต้องหาที่เข้าห้องน้ำก่อน ที่เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำที่นี่นะ ถ้าไปเข้าตามห้างนะ 15 โครเนอร์ทุกคนเมื่อกี้รีบวิ่งกลับบ้านแนบเลย <laughs> เสียดาย 15 โครเนอร์ แต่ที่นี่ไม่รู้ว่าเสียตังค์หรือเปล่าแต่คิดว่าฟรีนะ เที่ยวโรดฮิวเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้ก็จะกลับไปโรงแรมท่านยมโทรมา หลายครั้งเลยแล้วเราไม่ได้ยินเพราะอยู่ในนั้นไม่ได้ยิน ตอนนี้ก็จะกลับไปโรงแรมแล้วเราก็จะไปหาที่กินกาแฟกัน ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆวันนี้คนแก่พาเที่ยว นกนางนวลตัวใหญ่มาก แล้วก็เยอะมากเลยแถวเนี้ยตัวใหญ่มาก คิดว่าเพราะว่าใกล้ใกล้แม่น้ำนะมันก็เลยนกนางนวลเลยเยอะมากถึงโรงแรมแล้วก็มารับท่านยมเดี๋ยวว่าจะไปกินกาแฟกัน ตรงนี้เป็นแบบทางสายกลาง ของ Vad heter gatan?
Karl Johan.
คอลยูวัน คนก็ยังเยอะอยู่นะขนาดว่าหน้าหนาวแล้วนะ ถนนสายกลางตรงนู้นคนตอนนี้เริ่มเยอะมากแล้ว ตึกที่เห็นข้างหลังนี้เป็นตึกที่เขาเรียกว่า Alfred Nobel Peace เรียกอะไรนะ Peace Center
Jag vet inte, det är väl inte här.
ตรงนู้นคือ Rådhuset ตรงนี้เป็นใกล้ๆอยู่ที่แม่น้ำที่เขื่อนตรงเขื่อนตรงนั้นนะ ช่วงหน้าร้อนนะโอ้โหคนแน่นมากแทบจะไม่ต้องถ้าไม่ต้องเดินแบบไหลไปเลย ตอนนี้ช่วงนี้หน้าหนาวเริ่มหนาวแล้วก็ไม่ค่อยมีคน แถวนี้มันจะมีพวกบาร์เยอะแยะเลย มีบาร์มีร้านกาแฟ แล้วก็เป็นพวกไวน์บาร์ Många pubar.
ที่เห็นตรงต้นไม้ตรงนั้นเห็นไหมมันจะเป็นสวนหลวงแล้วก็เป็นวังหลวง แถวนี้บันไดสุดเยอะเลยทุกคน ไม่ขึ้นแล้วบันไดทุกคนตะโพกคลากแล้ววันนี้เดิน <laughs> เดินมากแล้ววันนี้เดินข้างล่างก็พอ อยากลองขึ้นรถไฟใต้ดินที่นี่มั่ง ใบไม้ร่วงเต็มเลยทุกคนเห็นใบไม้แห้งๆอย่างนี้นะลื่นนะทุกคน มีรถบัสเที่ยวด้วยขึ้นตรงไหนก็ได้ลงตรงไหนก็ได้แบบว่ารถเที่ยวรอบเมืองอะนะต้องเสียตังค์แต่ไม่รู้ว่าเสียเท่าไหร่ อ๋อ ไปมาแล้วไปมาหมดแล้ว ตรงนี้ก็ไปมาแล้ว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  อันนี้ยังไม่ได้ไป วันนี้เป็นวันธรรมดาแล้วก็ คนเขาก็ทำงานกันแต่ยังมีพวกนักท่องเที่ยวยังมีหลงเหลืออยู่อีก เมื่อตอนกลางวันนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเลยแถวเนี้ย เพราะมันเป็นจุดศูนย์กลางของ แหล่งท่องเที่ยวใน ออสโลข้างหลังนี้เรียกว่าสตูทิงเงต
Men det skal de selv få lov til å si seg enig.
มากเลยถนนตรงเนี้ยที่เข้าโรงแรมเนี่ยเห็นว่าตรงข้างหน้าเนี่ย เห็นสร้างกันตั้งแต่คราวที่แล้วที่เรามาก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ rock roll rock and roll <laughs> นี่หน้าคนทำงานนี่หน้าคนเดินเที่ยว เหนื่อย คนเดินเที่ยวก็เหนื่อยนะหน้าเหลืองเลย ไปเดี๋ยวไปพักขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปเดินเดี๋ยวไปหาข้าวเย็นกิน ตอนนี้ก็กลับมาจากกินอาหารเย็นกันแล้วทุกคนวันนี้เรากินอาหารจีนบุฟเฟ่ร้านมันอยู่ใกล้ๆโรงแรมเนี่ยเดินแค่ 4-5 ก้าวก็ถึงเพราะว่าเดินไม่ไหว เมื่อวานเดิน5ชั่วโมงวันนี้เดินอีก5ชั่วโมงแบบว่าเดิน ติดติดเต็มที่เลยนะ5ชั่วโมงบอกโอ้ยวันนี้ไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้จะเดินไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้คลิปนี้มันอาจจะยาวหน่อยนะทุกคนแล้วก็เป็นคลิปที่เราเที่ยวคนเดียวด้วยเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่คนเดียวนั่นแหละ คือเมื่อเช้านี้ท่านยมเขาจะไปประชุมใช่ไหมเขาจะเข้าประชุมประมาณ 11 โมงก็เลยเดินไปด้วยกันเดินเข้าไปในเมืองด้วยกันเพราะว่ามันไม่ไกลจากที่โรงแรมเท่าไหร่ พอท่านโยมเข้าไปแล้วเราก็เดินอยู่เข้าห้างโดดร้านเข้าร้านนู้นออกร้านนี้แบบจนเบื่อเบื่อโอ้ยไม่รู้ เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะเพราะว่าของที่นี่มันก็เหมือนกับของที่สวีเดนนะมันคล้ายๆกันมันก็ไม่เห็นมีอะไรมันเป็นแบบว่าเครือข่ายเดียวกันด้วย ก็เลยไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรที่นี่ เดินดูเฉยๆเสร็จแล้วเบื่อ เบื่อก็ออกไปเดินข้างนอกตามถนนใช่ไหมพอเดินก็พอดีเดินผ่าน โบสถ์โบสถ์หนึ่งที่เขาเรียกว่า Domkirke หรือว่ามหาวิหารของกรุงออสโลนะเราก็เข้าไป แต่ว่าเข้าไปในโบสถ์ไปได้ เพราะก็กำลังซ่อมแซม ก็เลยเดินนอกโบสถ์เสร็จแล้วพอเดินออกมา ก็เอ้ย จะเดินผ่านโรงแรมก็เลยวิ่งเข้ามาเข้าห้องน้ำเพราะว่าอะไร ไม่กล้าไม่อยากจะเข้าห้องน้ำในห้าง เพราะว่าค่าเข้าห้องน้ำที่นู่นนะ 15 โครเนอร์ทุกคนแพงมาก ก็เลยอั้นมาคืนเข้าที่โรงแรมพอเข้าห้องน้ำเสร็จก็เดินออกไป ว่าจะไปเดินตรงชายน้ำใช่ไหมตรงเขื่อน พอดีอ้าวเดินผ่าน Rådhuset มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่หว่าแล้วก็มีเห็นมีคนเดินเข้าออกเยอะแยะเอ๊ะเราก็สงสัยว่าเข้าไปได้ไหม แล้วเขาอนุญาตให้เข้าไปได้ แต่ว่าก่อนเวลาที่จะเข้าไปเนี่ยต้องเขาต้องตรวจเหมือนเป็นแบบว่าเอ็กซเรย์พวกกระเป๋าเสื้ออะไรพวกเนี้ยต้องถอดใส่ไอ้กระจาดอะเหมือนกับที่เป็นเหมือนกับตรวจเหมือน airport เลยนั่นแหละ เสร็จแล้วก็เข้าไปดู เดินประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง เสร็จแล้วพอเดินออกมามาดูมือถืออ้าวท่านโยมโทรหลายหนแล้ว ก็เลย โทรกันว่าเอ้ยเราจะไปกินกาแฟกันดีกว่า เสร็จแล้วเราก็เดินมารับท่านโยมแล้วก็เดินเข้า เดินไปเลียบชายน้ำไปหากาแฟกิน เสร็จ พอกินกาแฟเสร็จก็เดินกลับบ้านมาพักขาสักพักหนึ่งเสร็จแล้วก็ลงไปกินอาหารเย็น เสร็จแล้วก็มาเนี่ยมานั่งตรงเนี้ย <laughs> เหนื่อยมากพรุ่งนี้จะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ เที่ยวคนเดียวก็สนุกดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องมากังวลอะไรกับใครจะไปเดินไปไหนตรงไหนจะหยุดพักตรงไหนก็ไม่มีใครว่า ตอนนี้แก่แล้วแค่นี้พอ <laughs> เอาละแค่นี้ทุกคนแล้วล่ะจะไปนอนแล้วล่ะ Good night บ๊ายบาย